สวัสดีครับ Talk สภาสัปดาห์นี้มาติดตามสถานการณ์การเมืองกันนะครับ เมษายนนี้แล้วก็สงกรานต์ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆนี่บรรยากาศเป็นยังไงร้อน
บรรยากาศสงกรานต์มันร้อนแต่ว่ามันก็ออกไปเล่นน้ำมันก็คลายร้อนบ้าง
อืม
แต่บรรยากาศการเมืองน่ะ มันร้อนเกินไป
อุณหภูมิ
มันเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็ไม่ลดอ่ะอุณหภูมิการเมืองในช่วงที่ผ่านมาคุณศักดา
อ่า ครับมันร้อนร้อนทั้งอากาศร้อนทั้งการเมือง
การเมืองใช่
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่หัวหิน
หัวหินไม่เท่าไหร่หัวหินคุณ
อ่า
ท่านนายกเศรษฐาเนี่ย
อ่า
เหมือนไปพักร้อนจริงๆ
อืม
พานักข่าวไปด้วยนิดหน่อยติดตามไปก็มีไปทำบุญไปเล่นน้ำกับชาวหัวหิน
อืม
อันนั้นถือว่าปกตินิดหน่อยไม่มีรัฐมนตรีไม่มีคณะแบบติดตามแบบทัพใหญ่
ครับ อืม
ไม่เหมือนปรากฏการณ์ที่เชียงใหม่
อืมฮึ
เชียงใหม่รัฐมนตรีของเพื่อไทย16คน17คน
อืม
ไปกันเกือบครบอ่ะ
ถือว่าครบองค์ประชุม ใช่ไหม
<laughs> เกินครึ่งครบองค์ประชุม
คน เกินครึ่งก็ครบองค์ประชุมก็นั่นแหละคุณทักษิณบอกว่าอะไรนะก็ถือว่ามาครบนะปรับครม.เลยไหม
มาครบ
ใช่ไหม
<laughs> อันนั้น อันนั้นแหละ
อืม
ที่มันเป็นประเด็นที่มันทำให้ผมบอกว่า
ครับ
มันร้อนยิ่งกว่ากับคำนั้นแหละมาครบองค์ประชุมปรับครม.เลยไหมเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
มันแล้วก็มันเป็นที่มาเลยหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย
อืม
กระแสปรับครม.ก็มาตลอดเวลาโผคนนู้นนั่งกระทรวงนี้โผคนนี้นั่งกระทรวงนู้น
อืม ดูเหมือนกับคนที่ไปเนี่ยมีทั้งคนที่จะโดนปรับออกแล้วก็คนที่จะเข้าไปเป็นนะนะ
จะเข้ามาใหม่ มันธรรมดาคือการไปพบคุณทักษิณมันเหมือนกับเป็นสัญญาณ
อืม อืม
บางคนก็อาจจะไปลา
อืมอืม
<laughs> บางคนก็อาจจะไปเพื่อรับงาน
อ่า
ก็เป็นไปได้หมด
แต่ดูเหมือนกับ จะรู้กันอยู่ในทีอยู่แล้ว
มันรู้
อืม
ท่าทีแต่ละคนมันบ่งบอกมันมีอากับกิริยาต่างๆเนี่ยมันบอกค่อนข้าง
อืม อืม
ชัดเจนแหละ
หมอชลน่านบอกเลยนะ
<laughs> ไม่ต้องยิงเดี๋ยวผม
ไม่ต้องยิงผมก็ตายแล้วเลยเออ
ได้แล้วตอนนั้นจอนไปเจอปืนฉีดน้ำ
เออ เออ
ก็ธรรมดาในส่วนของคุณหมอชลน่านผมก็มองว่า
อืม อืม
มัน ไปสอดรับกับ คำพูดของคุณเศรษฐาที่พูดที่หัวหิน
อืม อ่าฮะ
บอกว่าจะปรับคนให้เหมาะกับงาน
อืม
จะเอาคนที่เก่งงานสภาเนี่ยกลับไปอยู่สภา
อืม ใช่เพราะว่างานสภาพอเปิดสงกรานต์มาเนี่ยปรากฏว่า ขยับเลยนะของเพื่อไทย
ก็ขยับในส่วนนั้นก็แต่ผมก็แปลกใจไง
เนี่ย อืม อืม
เอาคนเก่งสภากลับไปอยู่สภาเนี่ย
อืม
ในคำพูดนั้นน่ะของคุณเศรษฐาน่ะหมายถึงแค่ คุณหมอชลน่านที่เป็นอดีตดาวสภาเนี่ย หรือจะหมายถึงรวมถึงคุณสุทินคลังแสง ที่เป็นเจ้าพ่อวาทกรรม เจ้าพ่อโวหารในการอภิปรายเมื่อครั้งที่แล้ว เอากลับไปด้วยหรือเปล่า ก็มี2คนเนี่ยถ้าคนบอกว่าคนเก่งงานสภาอ้าวอีกคนหนึ่งคุณชัยยาพรหมมา อันนี้ก็เก่งเรื่องงบประมาณ ในการแปลญัตติในการตอบโต้กับฝ่ายค้านรอบที่แล้ว ก็3คน ถ้าเก่งงานสภา จะเอากลับทั้ง3คนเลยเหรอ
แต่ต้องยอมรับนะว่า ผลงานเนี่ยเทียบเคียงระหว่าง ที่โพลสำรวจออกมาเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทยก้าวไกลฝ่ายค้านใช่ไหม รัฐบาล
ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบตัวบุคคล คือผู้นำคือท่านนายกเศรษฐาถ้าไปเทียบกับผู้นำฝ่ายค้านที่ไม่มีตำแหน่งอย่างคุณพิธาน่ะ เรตติ้งคุณพิธาดีกว่า อันนี้คุณเศรษฐาก็ยอมรับ แต่เรื่องเรตติ้งผลงานผมก็มองว่ารัฐบาลมีผลงานนะ หลายๆนโยบายก็ถือว่าเป็นผลงานแต่นิด้าโพลก็ยังมองว่าการทำงานของฝ่ายค้านตอนอภิปรายงบประมาณ ทำได้ดีกว่ารัฐบาล ในช่วงตอนสำรวจตอนครบ6เดือน มันก็จะเป็นออกมาในรูปแบบนั้นไปแต่ถามว่า6เดือนเองพรบงบยังไม่ออกมาเลยยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยจะปรับครม.แล้วจริงๆเหรอ
คือยังไม่ทันใช้งบอันแรกเลยนะ
ยังไม่ได้ทันได้ใช้งบยังไม่ทันได้ทำงานแบบจริงๆจังๆให้ใช้งบประมาณในการ ผลักดันนโยบายที่ตัวเองเคยหาเสียงไว้เลยเนี่ย จะปรับแล้วเหรอผมก็สงสารเขานะ <laughs> คนที่มีโผว่าจะหลุดน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคลังแสง คุณชัยยาพรหมมา หรือที่มีชื่อจะสลับกระทรวงคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์คุณสุดาวรรณ อย่างเงี้ย จะปรับเขาแล้วคุณพวงเพชรด้วยอีกคนนึงจะปรับเขาแล้วเขายังไม่ทันได้ใช้งบประมาณเลย รอให้เขาใช้สัก3เดือนก่อนได้หรือเปล่า
เพียงแต่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐมนตรี
เป็นรัฐมนตรี
แต่ยังไม่ทันได้
อยู่มา6เดือนกว่า
ยังไม่ได้ทำอะไรได้เต็มไม้เต็มมือ
ไม่ทำเต็มไม้เต็มมือไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่มีงบประมาณรัฐบาลก็พูดตอนที่แถลงตอนที่อภิปรายงบประมาณบอกว่ายังไม่ได้ใช้งบประมาณที่ใช้ไปมันคือเงินเดือนของข้าราชการมันเป็นงบประจำที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ไอ้งบโครงการงบพัฒนา มันยังไม่ได้ใช้ ก็เท่ากับว่ารัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ได้แสดงผลงานเลย ยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลย จะปรับแล้วเหรอ ปรับเพราะอะไรอ่ะเนี่ยเหตุผลมันก็ย้อนกลับไปถามคุณเศรษฐา ปรับแค่ต้องการเอาคนเก่งสภากลับไปอยู่สภา เพราะมันเกิดกรณีรัฐมนตรีหนีสภาเหรอ แต่คุณสุทินคุณหมอชลน่านก็ไปตอบออกบ่อย มันจะปรับเอาแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไร
ตรงสภาอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ในเรื่องของประเด็นในเรื่องของรูปธรรมผลงานโดยเฉพาะ ผลงานหลักๆก็คือเรื่องของหน้าเสือของเพื่อไทยนี่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ ที่จะต้อง
ดิจิตอลวอลเล็ตเหรอดิจิตอลวอลเล็ตมันก็ชัดเจนแล้วไง ว่าทำแต่แผนเก่าที่ว่าจะกู้ ก็ไปไม่ได้แล้วเพราะมันติดขัดในเรื่องขั้นตอนข้อกฎหมายตามที่หลายฝ่ายทักท้วง เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ในงบประมาณปกติ ปี 2568 ที่จะเข้าสภาในอีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ย
ไตรมาส 3ที่จะได้ใช้
ไตรมาส 3ได้ใช้อันนั้นก็เป็นการปรับแผนมาซึ่งผมก็มองว่า เป็นการถอยเพื่อรุกอีกขั้นหนึ่งของเพื่อไทยที่ทำได้ค่อนข้างดีเพราะถ้าไปใช้งบประมาณปกติแล้วก็ดึงงบส่วนนู้นส่วนนี้มาให้ครบ500,000 ล้าน ผมว่าพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติก็คงไม่เคอะเขินที่จะยกมือให้เพราะว่าไม่ได้กู้ มันไม่สุ่มเสี่ยงกับ วินัยการเงินการคลังตอนนี้สุ่มเสี่ยงอยู่เรื่องเดียวดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย คือถ้าไปเอาเงินธกส.มาเนี่ย จะไปใช้คำว่ากู้จะไปใช้คำว่ายืม หรืออะไรเนี่ยที่มีหลายคนบอกว่ามันอาจจะเข้าข่าย วินัยการเงินการคลังเหมือนกันอันเนี้ยก็ต้องไปทบทวนดูถ้าไม่เอาจากธกส.จะไปเอาจากส่วนไหนมาเพื่อให้มันครบ500,000 ล้านอันเนี้ยมีเวลาไง เพราะว่าพรบงบ68ยังไม่เข้าสามารถไปเอาจากส่วนอื่นมาใช้ได้อันเนี้ย เพื่อไทยถอยแล้ว ถ้าถอยแล้วมาเจอต่อเรื่องของธกส.อีกหน่อยนึงเนี่ยก็อาจจะถอยอีกนิดนึง ก็ มันก็ขยับได้มันก็สามารถเดินหน้าได้ในโครงการนี้พรรคร่วมไม่ขัดข้อง
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาซึ่งจริงๆก็
ไม่น่ามีปัญหา
2 point หลักๆที่เป็นปัญหาแล้วก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยโดนตลอดเลยก็คือเรื่องของคุณทักษิณและก็เรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตใช่ไหมสองเรื่องหลักๆ
แต่กรณีเรื่องของคุณทักษิณน่ะ คุณทวีสอดส่อง หัวหน้าพรรคประชาชาติ ก็พูดชัดกฎหมายออกในยุคลุงตู่ ในเมื่อกฎหมายออกตั้งแต่ยุคลุงตู่ คุณทวีแค่มาใช้ ช่องทางมันมีคุณทักษิณก็กลับมาตามปกติก็แค่นั้นเอง คนอื่นก็ได้รับการพักโทษได้รับการ อะไรต่างๆเท่าเทียมกับคุณทักษิณเพราะ มันไม่ผิดแล้วมันไม่ขัดข้องแล้วตรงนั้นตอบโจทย์สังคมได้แล้วเพียงแต่ว่า คนเขาไปมองในจุดเรื่องเดียวแหละ ไม่ได้อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว
แม้แต่วันเดียว
คือมาออกการออกมาอยู่โรงพยาบาลแล้ว กระบวนการชี้แจงอาการป่วยอะไรมันไม่ชัดแค่นั้นเอง เขาติดใจแค่นี้ตอนนี้ผมมองแต่เรื่องกระบวนการเรื่องทางกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยทั้งพรรคฝ่ายค้านเองกรรมาธิการหรือแม้กระทั่งมวลชนอย่างคปท.เขารับได้หมดในเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ถูกต้องไปหมดแล้วแต่ตอนนี้คือเขามาติดใจตรงที่มันไม่ชัดเจนเรื่องอาการป่วย มันไม่ชัดเจนเรื่องการตรวจสอบถ้าคนที่จะได้รับการพักโทษเนี่ย อาการมันต้องประมาณไหน
อาการต้องเข้าอยู่ในเงื่อนไข
เงื่อนไข
ที่จะได้รับการพักโทษ
ใช่
ซึ่งก็คือช่วยตัวเองไม่ได้นู่นนี่นั่น
นั่นแหละ
ซึ่งเป็นที่มาคออะไรนะเอ็นเปื่อย
แต่มัน
เอ็นเปื่อย
มันคือที่มานั่นเขาต้องการตรวจสอบตรงนี้ว่ามันเป็นการเอื้อผลประโยชน์หรือเปล่ากับในส่วนของ ข้าราชการประจำไปแล้วตอนนี้เรื่องของคุณทักษิณมันจบแล้วต่างคนต่างอยู่แบบคุณทักษิณบอกแล้ว
ก็คือถ้าไม่ชอบหน้าผมก็ต่างคนต่างอยู่
ก็ต่างคนต่างอยู่แต่ตอนนี้ที่มันไม่ต่างคนต่างอยู่ก็คือเรื่องของ ไอ้ปรับครม.นี่แหละถามว่าผลงานคุณหมอชลน่านถ้าจะโดนปรับออก เรื่องยาเสพติดเหรอ
ยาบ้า5 เม็ด
ยาบ้า5 เม็ดนั่นเหรอ อันนั้นน่ะมันกลายเป็นวาทกรรมที่ให้ไปทิ่มแทงโจมตีเพื่อไทยจริงผมยอมรับ อันนั้นคือถ้าอาจจะเป็นผลงานที่บกพร่องก็ส่วนนั้นในส่วนของ คุณหมอชลน่าน
มีก็อาจจะโดนกระแสค่อนข้างแรงพอสมควรตอนช่วงนั้น
ใช่ อ่ะเรื่องต่อมา ถ้าคุณสุทินจะโดนปรับออกโดนปรับด้วยเรื่องอะไรเรื่องความที่ไม่ชัดเจนเรื่องกู้เรือหลวงเหรอที่โดนฝ่ายค้านถล่ม ตอนอภิปราย ทั่วไป มันก็ตอบไม่ได้ เพราะทำทีเหมือนจะกู้แต่สุดท้ายก็ยังปล่อยเรืออยู่ในอ่าวไทยอยู่
จริงๆคุณสุทินมานี่แบบเป็นคนที่เนียนพอสมควรในเรื่องของการคุยกับกองทัพการคุยกับฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายที่ตรวจสอบ ทั้งเรื่องเรือดำน้ำก็ดีเรื่องฟรีเกตเรื่องอะไรต่อมีอะไรเรื่องอาวุธเรื่องอะไรต่อมีอะไร
ใช่
เนียนแบบคือใช้วาทกะหมายว่าวาทศิลป์ของคุณครูนั่นแหละ
ครับ
ก็ถือว่า soft นะ
ก็ soft นั่นแหละแต่ว่ามันก็โดนตรวจสอบจากฝ่ายค้านโดยที่นำโดยคุณวิโรจน์คุณรังสิมันต์โรมคุณชัยพลสะท้อนดีที่ไปตรวจสอบเรื่องเรือดำน้ำหรือแม้กระทั่งเรื่องสด43เนี่ย ที่คุณจิรัฏฐ์เป็นคนอภิปรายโจมตี แต่ทำไมคุณสุทินไม่ทำให้มันเต็มที่ถ้าคุณจิรัฏฐ์เป็นสด43ปลอมนะคุณสุทินก็ทำให้มันสุดไปเลยนั้นมันก็จะชัดไงจะได้คะแนนไง แต่มันทำไม่ได้
มันเหมือนกับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมา
มันอีหลักอีเหลือ
อีหลักอีเหลือกันอยู่
ผลงานมันก็เลยไม่เกิดเท่าที่ควรไงในส่วนของคุณสุทิน ส่วนคนอื่นๆนะ อย่างคุณสุดาวรรณเหรอ ถ้าจะโดนปรับออกปรับเรื่องข้อหาอะไรนักท่องเที่ยวเข้าไทยเนี่ยเพียบเลยนะ แต่หลังจากฟรีวีซ่ามาไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็น คาซัคสถานไม่ว่าจะเป็นอะไรมาเยอะแยะไปหมด
จะมีก็ช็อตตรงที่สับสนนิดนึงเรื่องสงกรานต์หน่อยหนึ่งใช่ไหมที่ว่า มาเร็วไปหน่อย
มาเร็วมาเกอร์
มาเกอร์
ก็นิดหน่อยแต่ว่าพอเข้างานจังหวะวันมหาสงกรานต์จริงๆเราเห็นภาพ งานสงกรานต์แล้วคนมันก็ออกมาเยอะแยะตอบ
แต่เขาก็เคลมนะเคลมรัฐบาลก็เคลมว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าในรอบหลายปีที่แบบว่าผู้คนเข้ามามันปล่อยผีโควิดด้วยแหละใช่ไหม
ก็ถือว่างานของคุณสุดาวรรณงานใหญ่งานแรกหลังจากรับตำแหน่งคือเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอันนี้ผม
สร้างรายได้พอสมควร
สร้างรายได้พอสมควรถึงผมถือว่าสอบผ่าน แต่คนที่จะว่าที่จะมาแทนคุณสุดาวรรณน่ะอย่างคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ กระทรวงวัฒนธรรม
อันนั้นก็มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะ
ซอฟต์พาวเวอร์ไงคุณศักดา
ก็ทั้งรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนกันใช่ไหมเราก็ไม่เห็นว่า festival แต่ว่า
เดือน
พอวันสงกรานต์ไม่อยู่ซะละ
ให้คุณพ่อทำแทน
คุณพ่อมาเล่นน้ำแทนนะ
คุณพ่อทำแทนนั่นแหละคนที่จะปรับครม.อีกคนนึงแล้วก็สุดท้ายก็คือคุณพวงเพชร ที่ว่าจะโดนหรือไม่โดนจะสลับสับเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้คือคนที่จะออก คุณหมอชลน่านคุณสุทิน คุณสุดาวรรณอาจจะสลับคุณเสริมศักดิ์อาจจะสลับคุณพวงเพชรก็อาจจะสลับ ฝั่งคุณจุลพันธ์
อันนี้เหนียวแน่น
เหนียวแน่นผลงานดีดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ต่อแน่
ดูอาการออกเลยนั่งแบบยิ้มสบายใจนะ
แต่พอไปดูชื่อคนที่จะเข้าใหม่ที่สิคุณ จะเข้าใหม่ว่าที่รัฐมนตรีคลังที่เขาว่ากันคุณพิชัยชุนหวชิระ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน อดีตเป็น CEO บางจาก คนนี้เขาบอกว่าจะมาคลัง จะมาจริงหรือเปล่าอันนี้จะมาตอนไหนเดี๋ยวมีลุ้นกันเหลืออีกนิดหน่อย
เพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าคุณเศรษฐาเองก็ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูคลัง
ใช่งานนายกรัฐมนตรี
ส่วนคนรับหน้าเสือเนี่ยคุณจุลพันธ์
คุณจุลพันธ์รับอันนั้นคุณจุลพันธ์เลยเหนียวแน่นตำแหน่งนี้แต่ว่าถ้าปรับ เอาคุณพิชัยมาที่คลังก็เท่ากับว่าคุณเศรษฐาก็จะไม่ต้องควบ หรือคุณเศรษฐาจะไปควบกลาโหมแทนคุณสุทิน แต่เดี๋ยวคุณเศรษฐาก็ไม่มีเวลาเข้าไปดูแลกองทัพแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ต้องมาตั้งรัฐมนตรีช่วย ในส่วนของกลาโหมซึ่งมันก็มีชื่อ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์น้องรักลุงตู่
น้องรักลุงตู่
เข้ามา เป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่ เนี่ยชื่อที่เข้ามาส่วนนอกนั้นเป็นชื่อดาวรุ่งจากเพื่อไทย ที่มาลุ้นตำแหน่งคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมหนึ่งเดียวในดงส้มเนี่ยอันนั้นเขาบอกว่ามีลุ้นแต่จะเข้ามาแทนใครตรงไหน ว่ากันไปอันนั้นหนึ่งตำแหน่ง คุณเผ่าภูมิ อันนี้ก็เป็นมือเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าเวลาไปดีเบตเนี่ยคุณเผ่าภูมิไปประจำนะช่วงนั้นนะ
ก็บอกคนนี้ก็มีโอกาสก็เท่ากับเนี่ยสองคนที่เป็นดาวรุ่ง ที่อาจจะ เสียบเข้ามาแทนที่ใครบางคนในอาจจะตำแหน่งที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเพื่อไทย ส่วนทางพรรคร่วมอื่นๆเหรอ นิ่งกันเกือบหมดทุกคนพูดเป็นเสียงเดียว
คุณอนุทินบอกว่าไม่เกี่ยว เขาปรับเฉพาะเพื่อไทย
ยังไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณของพรรคร่วม
พรรคผมชัดเจนเหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ถูกสิจะเปลี่ยนได้ยังไง ก็คือบอกว่าจะเปลี่ยนได้ไงคือในส่วนของภูมิใจไทยเนี่ยเขาชัดเจนโควต้าคุณอนุทิน
ใช่
โควต้าตระกูลชิดชอบ คือถ้าจะเปลี่ยนท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนออกเนี่ยก็ต้องรอคุณชัยชนก เลขาธิการพรรคคนใหม่อายุเข้าเกณฑ์ก่อนตอนนี้คุณชัยชนกอายุแค่33ย่าง 34รัฐมนตรีมันต้อง35
ใช่ พรรคร่วมเนี่ยก็จะมีแค่พลังประชารัฐที่อาจจะมีคุณไผ่ลิกใช่ไหมที่ยังคงอยู่นะโควต้า
เดิมของเขา โควต้าเดิมของเขาถ้า มาตรวจสอบคุณสมบัติว่าผ่านก็คุณไผ่ลิกก็ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยที่กระทรวงของคุณ
แต่ก็มีคนพยายามเชียร์ลุงป้อมนะว่าจะมาเป็นรองมั่นคงนะใช่ไหมจากอดีตกุนซือนะ
มันมายากอ่ะรองนายกมั่นคงเนี่ย มันก็ต้องดูกลาโหมด้วย แต่มันชื่อมันมาทางแคนดิเดตมันมาเป็นทางบิ๊กเล็กไงพลเอกณัฐพลไว้แล้ว
อันนี้คือพรรคร่วมแต่พรรคที่เหมือนกับเป็นพรรคสาขาอย่างประชาชาติใช่ไหม
ประชาชาตินิ่งสนิท
ประชาชาตินี่อาจจะมีเอฟเฟกต์หน่อยๆ
เอฟเฟกต์หน่อยๆถ้าเกิดเอาคนเก่งสภากลับสภาแล้วเนี่ย จะไปต้องไปเปลี่ยนประธานสภาหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องอาจจะดูจังหวะดูเวลาแล้วก็ดูเรื่องสุขภาพของท่านอาจารย์วันนอร์นิดนึงเพราะช่วงหลังท่านก็สุขภาพ มีปัญหาบ่อย
ก็โดยรวมแล้วนี่ก็ ปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อใคร
กระชับอำนาจ เพื่อกระชับอำนาจเพื่อ ให้มันผลประโยชน์ลงตัวมากกว่าเดิม ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันการทำงานมัน smooth ขึ้นอ่ะ จะเอาทำนองนี้ไหม
อาจจะไม่แตกอาจจะแตกต่างจากยุคลุงตู่ที่เหมือนกับว่าที่เราบอกว่ามันมีเรื่องของสมัยก่อนก็สมบัติผลัดกันชมใช่ไหม
อันนี้ก็อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็อาจจะมันเป็นการ ทำให้มัน ทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าอย่างในช่วง6 เดือน 7 เดือนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า แม้รัฐมนตรีจะยังไม่ได้ใช้งบประมาณ แต่ถามว่าการทำงานบางสิ่งบางอย่าง มันเชื่อมกันไม่สนิทแบบ 100% มันเหมือนกับยังต่างคนต่างทำ แล้วมันต้องรอให้คุณเศรษฐามาเป็นคนพูด final เอาแค่ง่ายๆแค่เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต พูดแล้วพูดอีกพูดหลายรอบแถลงหลายรอบจนซ้ำสุดท้ายก็ต้องเป็นคุณเศรษฐาต้องออกมาเป็นคนจบ มันก็อาจจะเข้าทำนองนี้การปรับรอบนี้ก็คือเพื่อ กระชับอำนาจของคุณเศรษฐาให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะให้มันเป็นธงนำรัฐบาลให้มันเดินไปในทิศทาง
หนักแน่นมากขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนมันถูกถามนะถูกถามมากเลยว่า แจกกี่โมงอะไรเงี้ยแจกเมื่อไหร่สัปดาห์ไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมมันแบบมันพูดแล้วมันไม่เป็นไปตามที่พูด
ปรับให้มันชัดขึ้นว่ามีนายกรัฐมนตรีคนเดียวจะได้เลิกถามนายกคน2คน3นายกสำรองนายก standby อะไรจะได้เลิกถามสักที
เพราะคุณเศรษฐาเองก็ไม่ได้รู้สึกจะพอใจเท่าไหร่กับผลงานใน7 เดือนของตัวเองเหมือนกัน
ไม่พอใจเพราะฉะนั้นก็หลังจากนี้ก็รอดูถ้าปรับแล้วดีขึ้น อ่ะก็ตบมือให้คุณเศรษฐาแต่ถ้าปรับแล้วเอาคนที่เราพูดถึงออกแล้วผลงานมันไม่ได้ดีกว่าเดิมคุณเศรษฐาก็ต้องตอบคำถามสังคม
เพราะว่าพรรคร่วมเองเขาก็อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ
แต่ว่าที่ปรับตอนนี้น่าจะเป็นเพื่อไทยเป็นหลัก
เพื่อไทยเป็นหลัก ครับ
ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าหลังสงกรานต์มาเนี่ยเขาบอกว่าปรับจะมีการปรับคณะมนตรีนะครับแล้วก็การปรับคณะมนตรีครั้งนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกว่าก็เพื่อใครเพื่ออะไรยังไงนะฮะเพราะว่า สัญญาณเนี่ยมันมาจากหลายทิศทางโดยเฉพาะมันมาจากทางเชียงใหม่ใช่ไหมมากกว่าทางหัวหินซะด้วยซ้ำเพราะว่าหัวหินเองยังบอกว่า ยังนะอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามว่า จะถูกฝาถูกตัวหรือผิดฝาผิดตัวหรือยังไงแล้วก็ผลที่ออกมาจะสามารถทำให้ได้รับการยอมรับหรือว่าทำให้ เป็นมรรคเป็นผลได้แค่ไหนกับรัฐบาลของเศรษฐา2ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับก็ต้องติดตามต่อทอล์กสภาวันนี้ก็ประมาณนี้จะติดตามทอล์กสภาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ